Honda CR-V นะฮะเครื่อง 2004 ตัว EL นะครับคันนี้ขับ 4 ด้วยนะฮะปี 15.16 นะครับเป็นรถครอบครัวที่ยอดนิยมคันหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่หาอยู่เนี่ยจอดอยู่อย่างนี้แล้ว 1 คันนะครับสภาพสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆเลยนะครับสีดำเนียนๆรถของเรานะครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำนะครับเราคัดสภาพโดยทีมงานมืออาชีพก่อนที่จะซื้อเข้ามานะครับเป็นสบายใจหายห่วงได้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำทุกกรณีนะครับคันนี้ไมล์ 190,000นะครับ CR-V ขับ 4 ปี 15.16 นะครับเป็นเครื่อง 2004 EL ใครหาอยู่เอาราคาไปนะครับ 459,000 ครับผม ราคาไม่รวมป้ายนะครับ 459,000 นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 9,000 กลางๆ 72 งวดนะครับหรือ 9,084 งวดได้นะครับต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวที่น่าสนใจนะฮะสำหรับ CR-V คันนี้นะครับ